วันนี้ BennySz ขอเสนอเทคนิคลับที่ไม่ลับอีกต่อไปคัมภีร์การเป็นสุลต่านง่ายๆด้วยงบน้อยสุดๆ นี่เลยร้าน Maru Shop ร้านบริการเกี่ยวกับ Roblox ที่ผมนั้นไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นบริการเติม Robux ระบบ ID Pass และระบบ VIP แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ มากมายที่จะทำให้คุณนั้นประหยัดเงินได้ระดับ ultimate ใช้บริการได้แล้ววันนี้ทั้งแฟนเพจและเว็บไซต์ เอโย สวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการหายใจทางตูดทุกๆคนทุกๆท่านฮะวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Punch Wall Simulator แค่ชื่อ map เนี่ย นั่นคือคอนเซปต์ทั้งหมดของเกมนี้แล้วครับ จำลองการต่อยกำแพง ซึ่งคอนเซปต์เนี่ยเป็นอะไรที่เรียบง่าย และผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ธรรมดามากๆ แต่สิ่งที่ไม่ธรรมดาของเจ้า map นี้นะฮะ นั่นก็คือตอนนี้ที่ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับ มีคนเล่นพร้อมกันเกือบ 70,000 คน สีหน้าผมเมื่อเห็นจำนวนคนเล่นพร้อมกับชื่อ map ประมาณนี้เลยนะฮะ แบบ what map นี้เนี่ยนะคนเล่น 70,000 ผมก็เลยลองแวะเข้ามาดูครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ไปเจอ map นี้จากไหนเลยท่านผู้ชม มาตามลายแทงที่ท่านผู้ชมนั้นแนะนำมาครับ นี่เป็นอีกหนึ่ง map ที่ท่านผู้ชมแนะนำให้ผมลองเข้ามาเล่นนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่เยอะมากเลยสำหรับช่วงนี้ ซึ่งพอผมเข้ามาในเกมครั้งแรกนะครับ บอกเลยว่าหน้าตาหน้าต่างอะไรพวกนี้มันคลับคล้ายคลับคากับ map อื่นมากๆเลย ถ้าสังเกตที่ด้านบนนะครับจะมีในเรื่องของอันนี้ผมเดาว่า Rebirth ส่วนตรงกลางตรงนี้น่าจะเป็นในเรื่องของ Strength ครับซึ่งมีอยู่ 1 หรือว่าพลังของผมนั่นเอง ส่วนนี้คือถ้วยรางวัลนะผู้ชมฮะก็คือเราจะต้องต่อยกำแพงเพื่อเข้าเส้นชัยแล้วก็รับถ้วยรางวัลครับนี่คือคอนเซปต์ของเกมนี้เลยนะ ส่วนด้านซ้ายตรงนี้ครับเชิญเพื่อนซึ่งผมไม่มีเพื่อนให้เชิญ ตรงนี้เป็นในเรื่องของร้านค้าซึ่ง ว้าว น่าสนใจมากเลยนะ น่าสนใจมากเลย เดี๋ยวค่อยแวะกลับมาแล้วกัน <laughs> ตรงนี้เป็นสัตว์เลี้ยงครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้สัตว์เลี้ยงเริ่มต้นได้ถึง 3 ตัว ซึ่งก็ถือว่าเยอะ ส่วนตรงนี้เป็นการ rebirth ครับ การ rebirth เนี่ยเรียบง่ายด้วยการที่คุณนั้นจะต้องสะสม strength ตามที่เขากำหนดฮะเขากำหนดเท่าไหร่คุณก็เก็บเท่านั้นแล้วก็ rebirth เลย แล้วก็ตรงนี้เป็นหางอย่างนั้นเหรอ โอเค น่าสนใจ แต่ว่าหางโอ้เดี๋ยวหางเพิ่มในเรื่องของ status ด้วย อันนี้น่าสนใจ โอเค เดี๋ยวค่อยแวะกลับมาซื้อ ส่วนตรงนี้เป็นถุงมือครับ แน่นอนว่าเราจะต่อยกำแพงเนี่ยเราก็ต้องแบบนะ มีถุงมือหน่อยไม่งั้นก็มือแหกแน่นอนซึ่ง โอ้เดี๋ยวนะ ผมเจอเจ้าถุงมือวอย บวก speed 300%ราคา 2,000 Robux เอาล่ะ ผมเริ่มไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมทุกคนแนะนำให้ผมมาเล่น เพราะว่าทุกคนคาดหวังว่าผมจะซื้อเจ้าถุงมือวอยใช่ไหม ก็ต้องบอกตรงนี้เลยครับว่าขอดูก่อนแล้วกันนะ วิธีการเล่นของเจ้า map นี้คือยังไงบ้างนะ ตรงนี้มีไขให้เปิดครับ ซึ่งจะต้องใช้ในเรื่องของถ้วยรางวัลในการเปิดส่วนตรงนี้ Golden Machine โอ้โห เป็น map ใหม่จริงๆเหรอ แต่ตรงนี้คืออะไรอ่ะกระสอบทรายซึ่งเราสามารถที่จะต่อยกระสอบทรายเพื่อเพิ่มในเรื่องของพลังได้ครับ ถ้าเกิดสังเกตที่ตรงกลางนะตอนนี้พลังผมกำลังเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งแน่นอนท่านผู้ชมฮะเพราะว่าตอนนี้ผมเป็น beginner หรือว่ามือสมัครเล่นนั่นเอง มันก็เลยขึ้นทีละหนึ่งนะ จังหวะนี้ต้อง macro เมื่อเราทำการต่อยกระสอบทรายจนตัวเรานั้นแข็งแกร่งขึ้นครับซึ่งตอนนี้ผมมีค่าความแข็งแกร่งอยู่ที่ 70 นะฮะผมจะลองต่อยกำแพงแรกดูส่วนโซนที่ 2 ต้องมี win 10 win ถึงจะสามารถไปได้เอาละผมจะลองต่อยกำแพงนี้ก่อนโอ้ easy ก็คือความแข็งแกร่งเราเท่าไหร่นะครับนั่นก็เท่ากับ damage ของเราเลยซึ่งกำแพงแต่ละอันท่านผู้ชมฮะจะมีเลือดที่ไม่เท่ากันบางอันก็เลือด300แน่นอนท่านผู้ชมฮะยิ่งต่อยไปเรื่อยๆเราก็จะยิ่งเจอกำแพงที่เลือดเยอะวิธีการเล่นคือคลาสสิกมากๆตอนนี้เนี่ยผมกำลังสงสัยว่าคน 70,000 คนในเซิร์ฟเวอร์นะตอนนี้เขามาทำอะไรกันคือเขามาต่อยกำแพงแบบ อย่างเงี้ยเหรอ เป็นอะไรที่ผมสงสัยมากเลยนะ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะมีไม้ตายก้นหีบซ่อนไว้ใน map หรือเปล่า เดี๋ยวมาค้นหาในคลิปนี้กัน เหลืออีก 2 ชั้นครับ ชั้นนี้เลือด 1,800 ซึ่งตอนนี้ผม damage 70 ต่อยหลายครั้งมากๆและดูเหมือนว่ากำแพงสุดท้ายเรียบร้อยครับและนี่คือ1 win โอ้ตอนนี้ผมมี1 win ครับและผมสามารถที่จะเอา1 win เนี่ยมาเปิดไข่ฟรีตรงนี้ได้ซึ่งหน้าตาสัตว์เลี้ยงก็ดูจะน่ารักดีนะและเปิดมาครับฟองแรกได้น้องหมามาโอกาสออก 12% เหรอซึ่งสัตว์เลี้ยงของเรานะครับจะมี status การ boost ขึ้นมา boost อะไรอ่ะอย่างน้องหมาตัวนี้นะฮะ boost คูณ3อันนี้น่าสนใจและประเด็นคือสามารถที่จะ craft ได้ด้วยโอ้โอเคแล้วตรงนี้คืออะไร free gift สามารถที่จะรับในเรื่องของ strength ฟรีแล้วก็ถ้วยรางวัลฟรีได้และถ้าเกิดเล่นนานพอนะครับคุณจะได้เจ้า Toxic Hydra แล้วก็ OP Beat อย่างนั้นเหรออันนี้น่าสนใจของฟรีเยอะมากเจ้าแบบนี้และตรงนี้ spin ฟรีครับวิเดี๋ยวคูณ3 win ดูเหมือนว่าผมมี win เท่าไหร่เมื่อตะกี้นี้และด้านนี้ไปก็คือคูณ3 win ขึ้นไปเลยเหรอเฮ้ยอันนี้ถือว่าเป็นระบบที่ดีนะและดูเหมือนว่าเจ้าน้องหมาที่ผมได้มานะครับเขาจะทำการ boost ในการ training เหรอเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผม training ตอนแรกผมได้ทีละ1แต่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าผมจะได้ทีละ5หรือ3ใช่ผมได้ทีละ3เพราะว่าเจ้าหมา boost ขึ้นมา3โอ้แสดงว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะทำการ boost ในการ training นะครับก็ถือว่าสัตว์เลี้ยงจำเป็นนะเจ้าแบบนี้และข้อดีของการ training เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งไปเรื่อยๆนะครับเราสามารถที่จะเอาความแข็งแกร่งเนี่ยไปซื้อถุงมือได้ด้วยนะนอกจากจะไปต่อยกำแพงนะครับซึ่งผมสามารถที่จะซื้อถุงมือสีเขียวนี้ได้นะครับเขาบอกว่าเพิ่ม speed หรือความเร็วเนี่ย 30% โอเคซื้อมาเรียบร้อยซึ่ง <laughs> โอ้เดี๋ยวนะตอนนี้ค่าความแข็งแกร่งผมลงมาที่หลัก10และเดี๋ยวก่อนดูเหมือนว่าการซื้อถุงมือเนี่ยจะเพิ่มความไวในการต่อยฮะซึ่งตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะต่อยไวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมากๆเลยนะก็ถือว่าโดยรวมแล้วนะครับเจ้า map นี้เป็น map simulator ที่เอาจริงก็คล้ายๆกับ map อื่นแต่ผมจะลองเทพทูแล้วกันนะหวังว่าเทพทูเจ้า map นี้จะ OP มากๆนะครับเพราะว่าเห็นอะไรหลายอย่างที่มันขี้โกงอ่ะอันดับแรกครับนี่เลยท่านผู้ชมถุงมือวอยฮะเพิ่ม speed หรือความเร็วเนี่ย 300% แต่ว่าราคาแบบ 300% มากๆเลยนะฮะราคา 2,000 Robux ท่านผู้ชมซึ่งผมจะซื้อเพื่อท่านผู้ชมในคลิปนี้เลยนะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆด้วยนะเพราะว่ามันแพงมากและซื้อมาเรียบร้อยกดใช้งานมาหรือยังกดใช้งานเรียบร้อยท่านผู้ชมฮะนี่คือถุงมือที่น่าจะ OP ที่สุดในเกมหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดถุงมือสายฟรีเนี่ยเขาเพิ่มความไวสูงสุดแค่ 40 แต่อันนี้เพิ่มความไว 300 เดี๋ยวมาดูกันว่าเพิ่มความไว 300 เนี่ยมันจะขนาดไหนและ โย ตอนนี้คือผมไม่ต่างอะไรจากโจโจ้เท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่ารวมหมัดได้แบบไวมากๆท่านผู้ชมสังเกตที่ความแข็งแกร่งด้านบนที่ขึ้นครับ มันขึ้นแบบเร็วมาก โอเค เดี๋ยวก่อนตรงนี้มีของฟรีรับมาแล้วก็รับมาครับ ได้ booster มาฟรีด้วยเหรอ เจ้า map นี้รู้สึกว่าสายฟรีจะเล่นง่ายมากเลยนะ แต่ผมจะไม่เล่นแบบสายฟรีหรอกท่านผู้ชมฮะเราจะเล่นแบบสายเทพทรูแบบระดับ ultimate ยังไงล่ะ Double Strength ครับ เพิ่มความแข็งแกร่งแบบคูณ 2 ราคา 650 Robux อันนี้ก็แพงนะ แต่ก็รับได้ครับ game pass ถัดไปขาดไม่ได้ท่านผู้ชมฮะ Double Punch Speed หรือว่าต่อยไวขึ้นเป็นคูณ 2 ไปอีกนะครับ 449 Robux อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจก็ซื้อมาเรียบร้อย ส่วนที่เหลือเป็น game pass เปิดไข่โอเค เราจะข้ามไปส่วนนี้ Double Win อันนี้น่าสนใจนะ ราคา 250 Robux ผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผมทำไปเนี่ย มันจะขี้โกงหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าไม่รู้แหละ ผมอยากขี้โกง เพิ่มสัตว์เลี้ยงข้ามไปครับ แล้วก็ถุงมือผมซื้อไปแล้วนะ game pass หลักๆ ก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลย ส่วน booster ครับผมได้ฟรีมานะ Double Strength 30 นาที กดใช้งานครับ แล้วก็สามารถที่จะซื้อ Strength ได้ด้วย อ่ะผมไม่ซื้อแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะขี้โกงเกินไป และสิ่งที่น่าสนใจที่สุดในร้านค้าเทพทูนั่นก็คือ Limited Egg ท่านผู้ชม 10 ฟองเนี่ยราคา 1,300 Robux ซึ่งมีโอกาสที่จะได้สัตว์เลี้ยงที่น่าสนใจหลายตัวมากๆ ซึ่งโอเค ผมจะซื้อ 10 ตัว 1,300 Robux เลยละกัน ไม่รู้ว่าในคลิปนี้เสีย Robux ไปเท่าไหร่แล้ว แต่ก็จัดมาเรียบร้อยครับ 10 ฟอง วู้ได้ระดับ เดี๋ยว Legend มันกากนี่ และโอ้เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชม Legend มันกาก Epic นี่กากใหญ่เลยและฟองสุดท้าย Epic เดี๋ยวนะ เจ้าตัวระดับ Mythic เนี่ยผมไม่ได้เลย และมันมีเจ้าตัวระดับโอเมกาด้วยทำไมผมได้แต่ตัวกากๆอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ซึ่งแน่นอนครับว่าตัวที่ดีที่สุดของผมก็คือเจ้าตัวระดับ Legend คูณ 35 ส่วนเจ้าตัวนี้มัน แปลกๆนะ 1,000 Robux <laughs> คูณ 6 เองเหรอ สามารถที่จะ craft ได้ด้วยนะ โอเค งั้นกด craft ไปแล้วก็ตัวนี้ก็ craft ได้อ่ะ craft ไป ซึ่งพอ craft มาเนี่ย มันก็คูณแค่ 7.2 คูณ 7.2 เองเหรอ เอาล่ะ เดี๋ยวมาลองดูซิว่าผมนั้นจะ OP ขึ้นแค่ไหนนะ วู้สามารถที่จะ one shot ได้แบบรัวๆท่านผู้ชมฮะและตอนนี้ผมมีถ้วยรางวัล 25 นั่นหมายความว่าสามารถที่จะมาดินแดนนี้ต่อได้นะฮะ ดินแดนที่ 2 และตรงนี้มีไข่ให้เปิดด้วยครับเราจะเปิดดีไหมหรือว่าเราจะ training ก่อนดีและท่านผู้ชมสังเกตที่ความแข็งแกร่งของผมท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวนะ มันขึ้นรัวมากๆ ไหนลองมาต่อยกำแพงตรงนี้ดูหน่อยสิ ผมรู้สึกว่าผมจะทำอะไรผิดพลาดไปนะ คือมันขี้โกงมากเลยนะ และตอนนี้ฮะผมสามารถที่จะ rebirth ได้แล้วท่านผู้ชม เพราะว่ามีค่า strength เยอะมากๆ เอาละผม rebirth เลยละกัน แล้วก็ rank ถัดไปฮะต้องมี 5,000 strength โอ้โห ผมบอกเลยครับว่า 5,000 strength เนี่ยมัน น้อยมากๆ ใช่ท่านผู้ชม <laughs> มันน้อยมากๆเลยแหละ แต่ว่าดินแดนถัดไปฮะต้องมี 50 ถ้วยรางวัล โอเคท่านผู้ชมบอกเลยครับว่า easy คือตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะ one shot ได้อย่างง่ายดายแล้วก็กด W ค้างไว้เลยแต่เดี๋ยวก่อนนะ มันมี auto punch ด้วยนะ แล้วก็โอ้ ระบบ auto อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ สามารถที่จะ AFK ได้เลยและเรียบร้อยท่านผู้ชม ตอนนี้ผมมี เดี๋ยวนะผมมาดินแดนใหม่เรียบร้อยแล้ว นี่คือดินแดนที่ 3 ครับ และดินแดนถัดไปต้องมี 500 ถ้วยรางวัล เรียบร้อยท่านผู้ชม ตอนนี้ผมมี 500 win ปลดล็อกดินแดนถัดไป ผมไม่ได้จะตั้งใจ speedrun เลยนะ แต่มันเล่นง่าย <laughs> และเดี๋ยวก่อน โอ้ เดี๋ยวนะ กำแพงตรงนี้มีความพิเศษมากกว่ากำแพงอื่น เพราะว่ามันขึ้นด้านบน แต่ถามว่าเลือดมันเยอะไหม เลือด 400,000เหรอ ไม่รู้สิท่านผู้ชมมันสามารถที่จะ อุ๊ย เดี๋ยว บางกำแพงไม่สามารถที่จะ one shot ได้ครับ แต่ผมคิดว่าก็ easy อยู่ดี แต่เดี๋ยวนะท่านผู้ชม ไอ้หน้าตาตัวนี้มันคุ้นๆนะ ในร้านค้า เดี๋ยวนะ มันคือเจ้าตัวระดับ mythic ครับ ซึ่งคูณ 160 ถ้าเกิดผมเปิดได้ มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก เอาล่ะ ผมจะลองซื้อ game pass ดูสักหน่อยแล้วกัน เผื่อว่าผมนั้นจะได้เจ้าตัว Fire King มานะฮะ โอกาสออกของมันคือ 0.5% ท่านผู้ชม และ Spider ระดับ rare มาตัวต่อไป เผื่อว่าผมจะ ระดับ Legend อย่างนั้นเหรอ 20% โอเค 20%มันออกง่ายท่านผู้ชม และระดับ rare มาอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยฮะ win หมด ไหนดูซิว่าตัว Legend ที่ได้มาคูณ 5.5 มันก็ยังคูณไม่เยอะเท่ากับเจ้าตัวที่ผมซื้อมาอยู่ดีนะ โอเค เพราะฉะนั้นครับ สัตว์เลี้ยงมันมีประโยชน์ขนาดนี้ ผมก็คงอดใจไม่ไหวนะฮะ ที่จะซื้อ game pass เพิ่มสัตว์เลี้ยงอีก 4 ตัว ซึ่งจะเป็นอะไรที่แบบ OP มากๆ 250 Robux ทำไมราคาถูกจังเลยเนี่ย ซื้อเรียบร้อยครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้สัตว์เลี้ยงได้ 7 ตัว ดินแดนถัดไปไหนดูซิว่าต้องใช้กี่ win ดินแดนนี้2,500 win เหรอ Easy bro มาเดี๋ยวจัดให้ 2,500 win และดูเหมือนว่าจะเรียบร้อยท่านผู้ชม ตอนนี้ผมมี 2,500 win ครับ ใช่แล้วท่านผู้ชม 2,500 win ภายในไม่กี่วินาทีเท่านั้น และมาดินแดนถัดไปครับ โอ้ Void Machine สามารถที่จะ craft สัตว์เลี้ยงเป็นระดับ Void ได้อย่างนั้นเหรอ แต่ไข่ฟองนี้น่าสนใจท่านผู้ชมฮะ ราคา 1,250 win ราคาแพงมากหวังว่าจะ OP เปิดมา 1 ฟอง ไมเกรนจะขึ้น <laughs> ระดับ rare มา อีกฟองหนึ่ง ระดับโอเมก้า เดี๋ยว โอกาสออกยากที่สุดในไข่ฟองนี้ท่านผู้ชมฮะ โอกาส 1.16% คูณเท่าไหร่ คูณ 25 คูณ 25 เองเหรอมันคูณน้อยไปนิดหนึ่งนะ มันคูณน้อยไปนิดหนึ่ง เอาล่ะ ตอนนี้ผมมีค่าความแข็งแกร่ง 500,000ท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันว่ากำแพงของที่นี่ ค่าความแข็งแกร่ง 500,000เนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่า แต่กำแพงแรกเนี่ยเลือด 5 ล้านนะครับ ใช่ เลือด 5 ล้านท่านผู้ชม มา ลองดูครับ ซึ่งวูมีสะดุดนิดนึงแต่ก็ easy อยู่ดีท่านผู้ชมฮะ ประเด็นคือดินแดนถัดไปต้องมีกี่ถ้วยรางวัลนะ 15,000 เหรอโอเค 15,000 ไม่ยากครับ อันนี้คือไข่ฟองใหม่ของดินแดนถัดไปนะครับน่าสนใจมากราคา 2,000 ถ้วยรางวัลลองเปิดมาสัก 3 ฟองเผื่อผมจะฟุกได้ตัวดีๆมานะครับ Mythic อย่างนั้นเหรอ อู้ 0.49% เดี๋ยว 0.49% เหรอ คูณ 50 นี่คือสัตว์เลี้ยงสายฟรีที่คูณมากกว่าสัตว์เลี้ยงสายเทพทูเดียมโอเคเปิดอีกฟองหนึ่งครับเผื่อเราจะฟุก ใช่ท่านผู้ชมผมกำลังแบบ 0.49% เหรอไม่ผมว่าผมกำลังฝันอยู่ผมว่าเปิดฟองที่ 3 เนี่ยไม่มีทางที่จะได้แน่นอนโอเคมันต้องอย่างนี้ผมได้เจ้าตัวระดับ mythic มา 2 ตัวท่านผู้ชมฮะและตอนนี้ผมมีค่าความแข็งแกร่ง 1 ล้านท่านผู้ชมมาดูซิว่าเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมผมปลดล็อกดินแดนนี้แล้วล่ะโอ้ดินแดนถัดไปเหรอเนี่ยซึ่งโอ้มีโอ้เดี๋ยวนะ นี่คือพระสงฆ์แถบแอฟริกาสินะโอเคโอเค โอ้โห Godlike Overlord โอ้โห rank เท่มากซึ่งพระสงฆ์คนนี้นะครับกำลัง training อย่างหนักหน่วงซึ่งเขามีค่าความแข็งแกร่ง 6 ล้านเลยเหรอโอ้โหน่าจะ AFK นานมากเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ผมมีค่าความแข็งแกร่งเนี่ย2,500,000เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถที่จะ rebirth ได้ตอนนี้คือผมเป็น rank Godlike Overlord เป็น rank คล้ายๆกับเจ้า สามเณรหรือว่าพระภิกษุสงฆ์ตรงนี้แล้วนะแต่ประเด็นก็คือดินแดนถัดไปฮะต้องมีทั้งหมด10 rebirth ท่านผู้ชมก็10 rebirth เลยนะก็เยอะอยู่แต่ว่าการ rebirth ครั้งที่10เนี่ยต้องมีในเรื่องของค่าความแข็งแกร่ง5ล้านท่านผู้ชมซึ่งมันค่อนข้างที่จะเยอะมากแต่ประเด็นก็คือเราสามารถที่จะกด skip ได้ยังไงล่ะโอเค มาผมจะไปดินแดนถัดไปแบบสบายๆ <laughs> เรียบร้อย <laughs> และตรงนี้โอ้โหไข่ฟองนี้ราคา 15,000 win และดินแดนถัดไปต้องมี 13 rebirth ผมว่าดินแดนสุดท้ายโอ้ดินแดนสุดท้ายไม่มีครับรู้สึกว่าตอนนี้ดินแดนสุดท้ายก็คือ 16 rebirth ถูกไหมซึ่งถ้าเกิดจะให้ผม rebirth อีก 6 ครั้งเนี่ยมันใช้ในเรื่องของค่าความแข็งแกร่งเยอะมากแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าโอ้เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ตอนนี้ผมมี strength 0นี่นะกำลังจะมาต่อยกำแพงพอดีโอเคมาผมต้องทำการ training แบบรัวๆเลยครับจังหวะนี้แต่เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ booster ใกล้หมดครับเดี๋ยวผมจะทำการซื้อ booster เพิ่มสักหน่อยละกัน30 นาที double strength ครับราคา120 Robux อันนี้ราคาก็แอบแรงไปนิดหนึ่งแต่ก็รับได้ครับซื้อมาเอาละตอนนี้ผมมีค่าความแข็งแกร่ง 2 ล้านเดี๋ยวจะลองมาทำลายกำแพงนี้ดูซิแต่ประเด็นก็คือกำแพงนี้นะครับกำแพงเริ่มต้นเนี่ยเลือด5 billion ดูเหมือนว่าผมจะยังไม่เหมาะยังไงก็ไม่รู้นะอันนี้คือแค่กำแพงแรกท่านผู้ชมฮะแต่ว่าดินแดนสุดท้ายเนี่ยมัน 16 rebirth อย่างนั้นเหรอคือในคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะไปดินแดนสุดท้ายมากเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเล่นแบบสายฟรีธรรมดาทั่วไปเนี่ยผมว่ามันน่าจะไปดินแดนสุดท้ายได้ยากมากๆแน่เลยเพราะฉะนั้นก็ skip ครับผมจะทำการกด skip ให้ถึง 16 rebirth ใช่แล้วท่านผู้ชมฟังไม่ผิดครับเพราะว่าการที่เรา rebirth นั้นเราจะได้เรื่องของ booster strength เพิ่มขึ้นมาอีกนะอันนี้ครั้งที่ 12 ซึ่ง skip รอบละ 150 Robux ซึ่งค่อนข้างที่จะแพงมากแต่ผมทำเพื่อท่านผู้ชมยังไงล่ะเพราะฉะนั้นดูถึงตรงนี้แล้วกดไลค์นะจ๊ะอย่าลืม <laughs> มา rebirth ครั้งที่ 13 ครับมาดินแดนนี้ได้และตรงนี้มีไข่ฟองละ 25,000 ประเด็นคืออุ๊ยเดี๋ยวนี่คืออะไรอ่ะอู้ได้เรื่องของขวดยาฟรีครับและกำแพงที่หนาเตอะอยู่ตรงนี้โอ้โหไม่ไหวนะเอาจริงและโอ้ coming soon อยู่ข้างหน้าสินะ16 rebirth มาอีก3 rebirth เราจะครบ16ครับมันเป็นอะไรที่ขี้โกงมากเลยแต่ก็เพื่อท่านผู้ชมฮะ14 rebirth เรียบร้อยอีก2ครั้งเท่านั้นครับและครั้งสุดท้ายในคลิปนี้ผมไม่รู้นะฮะว่าเสีย Robux ไปเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปดูตอนจบคลิปทีเดียวแล้วกันและเรียบร้อยท่านผู้ชมนี่คือดินแดนสุดท้ายครับเอาละเดี๋ยวผมจะลอง AFK อยู่ตรงนี้สักพักใหญ่ๆเลยท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะมี strength เท่าไหร่แต่ที่ผมตั้งเป้าไว้นะครับนั่นก็คือ10ล้าน strength ท่านผู้ชมผมว่า10ล้าน strength เนี่ยไม่น่าจะยากหรอกไหมเพราะฉะนั้นก็รอสักครู่ครับเอาล่ะผมกลับมาอีกครั้งครับพร้อมกับความแข็งแกร่ง15ล้านท่านผู้ชมผมว่าความแข็งแกร่งระดับนี้น่าจะ easy หรือเปล่าและเพื่อคลายข้อสงสัยครับเดี๋ยวเราจะมาลองพิชิตกำแพงแรกกันเลยครับกำแพงแรกเลือด280 billion Damn <laughs> ไม่ได้ท่านผู้ชมคือมันใช้เวลาในการโจมตีนานมากๆคือมันนานมากแน่นอนท่านผู้ชมฮะแค่กำแพงแรกเนี่ยยังไม่ไหวเลยแต่โดยสรุปแล้วท่านผู้ชมฮะในคลิปนี้ผมสามารถที่จะปลดล็อกดินแดนสุดท้ายได้ครับซึ่งผมทำได้ด้วยเงินตัวเองล้วนๆเลยโดยรวมเจ้าแบบนี้นะครับ Punch Wall Simulator ผมก็สงสัยนะว่าคน 70,000 คนเนี่ยเขาชอบอะไรในแมปนี้ส่วนตัวผมก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นแมปที่กินเวลาได้มากพอสมควรแต่ที่ผมชอบเลยก็คือมันเทพทรูได้ขี้โกงมากพอสมควรเช่นกันและก็เหมือนเดิมครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปมาใหม่ออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆฮะอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.